การไม่มีไม่ได้การไม่มีไม่ได้มึงบ้าปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ PaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะพอพาก็จะพาไปแกะเนาะวันนี้เราจะมาแกะอัลบั้มของใครกันนะคะทุกคนคิมจองอิน
คือ รอมานานมากกว่าจะได้แกะ แต่คือเขามาส่งนานแล้วแหละ แต่เราก็ไม่ไม่มีแบบไม่มีอารมณ์แกะสักทีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบมาแกะวันนี้เนาะทุกคน
เรื่องของเรื่องคือมันไม่ได้ครบทุก
ก็คือ
ver ค่ะ
ก็นั่นแหละ ก็เนี่ยเราเราสั่งอันเนี้ยกับในทวิตไปนะทุกคน แล้วมันมาแค่นี้เว้ย แต่ที่จริงมันมีสี่เวอร์ แล้วคือเนี่ยเราก็ได้มาอีกเวอร์นึงใช่ปะก็คือเวอร์นี้เว้ยที่เราไปซื้อที่สยามมา แล้วมันก็ขาดอีกเวอร์นึงซึ่งมันหายากมากตอนเนี้ย
ซึ่ง ver X ใช่ไหมที่เขาบอกว่า SM โกงทุกคน SM ส่งมาช้า
เออ
พูดอะไร มึงพูดกับกูก็ได้นะ
สวัสดีค่ะแขกรับเชิญ
ก็นั่นแหละทุกคนก็คือแบบแบบเวอร์
เห็นแค่ไหม
X อะมันส่งแล้วแล้วมันแบบของในเคทาวมันก็ไม่มันเป็น random อะเนาะอันนั้นอะ
อืม
ก็เลยแบบ
ส่วนในเว็บ SM คือหายสับสูญไปเลยบัมใครอ่ะ
เออ ก็เลยแบบไม่รู้เว้ยแล้วคือก็โมโหมากโมโหจนแบบไม่ถ่ายคลิปเลย
อืม
แค่นั้นแหละเนาะทุกคนวันนี้เราก็ได้เริ่มมาถ่ายคลิปแล้วเนาะเพราะว่าเพื่อนๆเรามารวมตัวกันอยู่เยอะเนาะเรา
ก็จะมาแกะเบอร์ไหนก่อน เออบ้านชื่อใครเลยนะ แล้วก็ใครอัลบั้มใครอ่ะ ใช่ใครอัลบั้มนะ เอาเอาเบอร์ไหนก่อน เอาเบอร์เบอร์ Y ไง เบอร์ Y เบอร์นี้ใช่ปะอันนี้เบอร์ Z ใช่ปะอยากแกะไหนก็
ยากแล้วงั้นเราแกะเบอร์นี้ก่อนแล้วกันเนาะ
อันนี้เก็บไว้ก่อนนี้ของดี ดูแล้วดูแล้วเป็น
ใช่
เออ
อันนี้ของดี
ของดี
งั้นแกะเบอร์นี้ก่อนนะทุกคน
เมื่อกี้คือมองอ่ะเหมือนไอ้นี่มากเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนไอ้เนี่ยเมนหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดอ่ะแต่ย้อนไปอยู่ภาพหนึ่งอะเหมือนมากกว่านี้กูเกือบไม่เกี่ยวจริงวะเนี่ยทุกคน
ก็คือแล้วคือการมันโผล่มาเลยโดยแบบโดยอัตโนมัติอะทุกคน
ไปโดยปริยาย
โคเตอร์ว่ะโคเตอร์ว่ะ
เออ
แล้วก็อันนี้คือมันหลุดมาเองนะ เราแบบเราไม่ได้ทำอะไรนะ แล้วก็อันนี้เหมือนสติกเกอร์ป่ะมันคืออะไรวะมึง
เอิม กูเคยเขาบอกว่ามันเป็นมันสติกเกอร์เหรอ เออ สติกเกอร์
แต่ฉันใครเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ไหม
ใช่
นี่ไงสติกเกอร์นะทุกคน
งองแงงเนาะ
เออดูงงไม่ได้ว่านะแต่มันแปลก
มีสติกเกอร์สามอัน
ระวังเปียกน้ำ เออ อันนี้ก็ bubble ไม่มีอะไร
อันนี้คือแบบไปสมัคร Bubble ทุกคนไปเล่นได้นะ ใครเล่นนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าใครตอบเยอะเปล่า
แต่จะให้ยอดเท่ากับพี่
แจฮยอนทุกคน วันที่ล่าสุดวันที่ 28 แล้วก็มาล่าสุดก็คือวันที่ 14 แล้วก็จะไม่มาอีกแล้วทุกคน
แล้วก็นี่ตัวตัวบั้มเป็นอย่างนี้เนาะ
อ่านว่าอะไรคะ
ชื่อว่าชื่อว่าอะไรอ่ะ
ใครไง
ใคร
ใครอย่างเดียวเลยเหรอ
อ่านว่าใคร เป็นตัวอักษรจีนอยู่ตรงกลางแล้วก็
อย่างเงี้ยเราใส่วิ่งอย่าทำแบบนั้น เรามาดูไหนก่อนดีระหว่างอันนี้กับอันนี้อันนี้ก่อนก็ได้อันอันไหนแกะง่ายกว่ากันเปิดง่ายกว่าอันนี้ง่ายกว่า อันนี้ไม่ง่ายนะ มันหลุดออกมาเป็นผุดไปเลยนะ อะเป็นหลุดอะเอาไหนดีเอาก่อนก็ได้อันนี้ก่อนเนาะเออ
นี่นะทุกคน อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ photo อะไรนะ
Photobook
หรอ
เนี่ย
โปสเตอร์
โปสเตอร์ไม่ใช่
ไม่ใช่ มันคือมันคือ
โปโปสเตอร์มันมีอีกอ่ะ
คือ คือบั้มอันเนี้ยเหมือนเป็นตัวบั้มอีกทีนึงแต่ว่าอีตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวบั้ม
เออ
เพราะว่ามันเป็นแบบคล้ายๆ เป็นแผ่นมาโปสเตอร์ มันจะออกแยกกันอย่างนี้อืม
ไว้ให้ติดอะไรแบบเนี้ย แล้วคืองงมากแบบ ต้องสองมือสองมือกันทำไมเนี่ยทุกคนมันคืออย่างเงี้ยเหมือนปกอะปกยาวปะ
อันเนี้ยคือแบบ เออปกยาว
แล้วก็อันเนี้ยก็อันนี้ก็เป็นปกหลังก็ไม่มีอะไร
ภาพดีมากค่ะ
เออพอดีพอดี
จริง
ภาพดีจริงดูดิโคตรแบบ
ไม่อยากจะพูดว่าน้องโป๊
ต้องปิดหัว
เซนเซอร์ เซนเซอร์
ใช่ต้องเซ็นเซอร์เอาไว้
แต่ว่าถามจริงมันก็
ถ้าใครอยากดูก็คือต้องไปซื้อเองจะได้สนับสนุนใครของเรานะคะ
โฮฮีโฮฮี
ไม่เห็นเรื่องที่อะไรวะ
แล้วก็ หน้าแรก หน้าแรกเป็นอย่างเงี้ย ต้องดูภาพใหญ่ภาพใหญ่
ว้าว artist
เออ
ดี
แล้วก็อันนี้หน้าที่สองก็เหมือนแบบปกติ
คือภาพเป็นแนวนอนหมดเลยเหรอ
เราต้อง
อ่ะแนวนอนตั้ง
ใช่ถ้า มีถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
ไอ้นี่โชว์
โชว์ผิด เป็นไงคะทุกคน
คือว่าทำไมแบบใครแปลกๆวะ
เอออันนี้คือสองรูปอย่างนี้
อืม
โชว์ถูกอยู่เนาะ
เธอถูกเธอถูก
แต่บั้มเนี้ยไม่ค่อยหวือหวา
มันมันจะแบบมีชีตอย่างเงี้ยรูปโดยทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีชีตแบบนี้
มันจะเป็นโทนโทนมืด
เออ
มันออกมืดๆหน่อย จะในน้ำเงินดำ
อันนี้เราก็จะมาดูแบบ ถ้าถ้าเราเจอรูปเด็ดๆเราก็จะให้ดูนะทุกคน ถ้าเกิดเราเจอรูปไม่เด็ดเราก็เปิดไปพร้อมกันนะทุกคน
คือบั้มเนี้ยมันเป็นชุดที่เขาไปออก stage เว้ย
เนี่ยมันชุดแบบชุดแบบนิ่งๆอ่ะ
ชุดดำแล้วมีแบบฝอยๆอะ
ปล่อยปล่อย
เส้นเถอะเรียกว่าเส้น
แล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดใหญ่
เส้น
เส้นพาดก็ได้
เออ
อย่าเรียกฝอยเลยสงสาร
แล้วก็ อ๋อ อันนี้ก็ปกติอืม
ไม่มีอะไรเลยคือแบบมีแค่เนี้ยอุ๊ย
อ่าอ่าอ่า
โอ้ my god
นั่นแหละทุกคนก็อัปเดตไปก่อน
นี่ไงเซนเซอร์เซนเซอร์
โอ้โหเซนเซอร์อย่างงี้เป็นกูกูทุบนะ
นี่ไงเซนเซอร์แบบนี้ก็ได้เอาแบบเอาใครมาบังไว้
เออใครมาบัง
ใครบางใคร
ใครบังใคร
ใครบังคับ
ใคร อ้าวแล้วสรุปใครบังใครอ่ะ
อย่าเล่นทำมุกแบบเนี้ยไอ้สัส
นี่นะทุกคน
ใช่
ใครหุ่นดีมาก
ก็แซ่บอ่ะผัวกูอ่ะ
จริง
พูดใหม่
ของกูค่ะ
อุ้ย
แล้วก็
เสื้อ
เซ็นเซอร์
นี่เป็นชุดข
ขาวอันนี้เป็นชุด
พ่อมากเลย
าว
ขาว เหมือนถอดเสื้อตัวสีดำที่มีเส้นๆอะอุ้ยอุ้ยคือโควิด
แค่คลอนะทุกคนมันแค่คลอ อุ้ย
อุ้ย
เหมือนเปียกเนาะใครสาดน้ำ
เออเออใช่ใช่ใครอะ
เออ ใครสัตว์น้ำอ่ะ
น้
ใครชนะใส่ใคร
ไอ้เหี้ยเขียนบ้างใครบันเทิงใช่ไหม
ก็เล่นโจอีเลยไอ้กายใส่
แล้วก็นี่ แล้วก็เป็นปกติอ่ะ แบบรูปดำปกติเลยนะ
โอ
อุ้
โอ้
้ย
ย
ย
น่ารักมากอันนี้คือผัวมากทุก
หล่อ
ำเออ
คน
หล่อมากแม่
ไปซื้อกันได้นะ แต่เคทาวมันแรนดอมใช่ปะ
อันนี้เป็นแบบ ตัวเล็กแล้ว
ตัวเล็กแล้ว
ไม่มีอะไร เท่าไหร่ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเนื้อเพลงอะเพลงในบั้มอะ
เชี่ย
จะบอกไม่มีอะไรก็มีอะ
อีนิวไม่ได้ทำแบบเนี้ย
อันนี้
มันก็เหมือนภาพในตัวบั้มอะ
อืม แบบปกติอันนี้ในบัม
อืม
ไม่มีอะไรเนาะ
แล้วก็แผ่นซีดีนี่ไง
อุ้ยข้างหลังอ๋อแผ่นซีดี
อืมแผ่นซีดี
ดูดิแผ่นเป็นยังไงวะเป็นตัวอักษรใครวะ
ไหนโชว์ โชว์แผ่นหน่อย
อ๋อ เป็นตัวอักษรใครปกติอะ
อ๋อ
มันไม่ไม่เลยอะ มันไม่มีเลยมึงมันเป็นเหมือนตารางเฉยๆอะ
เนี่ย
เออ
อืม
แล้วก็มีใครเขาว่าใครข้างล่าง
อืม โอ้ตัวกระปิ่มหนึ่งมองคิดว่าพี่มินโฮย
คือแบบตัวเล็กมาก น้อง
พี่มินโฮจากเพลง
น้องอะไร
Don't Call Me นะทุกคนไปแอบฟังกันได้นะทุกคน
โอ้อันนี้ก็คือหล่อมากเลยเนาะ
เออหล่อจริง แต่ยัง
หล่อมาก
เหมือนพี่มินโฮมากเลย
เออ
ดูดิทุกคนแบบ
เฮ้ยอันเนี้ยมันต่อจากตัวนี้เลยเนี่ย อีกตัวนั้นน่ะตัวที่ไอโบมันเอาไปแอบอะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เห็นปะ
งงงงลนไปหมด
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ยเนี่ยเออมันมาเหมือนต่อกันเพราะว่าแสดงว่าเวอร์นี้ขึ้นก่อน
เนี่ย
อ๋อ กูบอกให้มึงซื้อเวอร์แซดไง
เวอร์เนเวอร์สุดท้ายอะแต่เวอร์เอ็
อืม
พี่แพยงเลย
กอะไม่มี
พี่แฮยงอะไรวะ
มันแบบ
พี่มินโฮกูเรียกอะเมื่อกี้
ไม่ไม่แบบว่าภาพแบบโทนมุมแบบอะไรไงเหมือนแบบเอ็นแบบอารมณ์แบบ
อ๋อ
NCT หนึ่งอะไรเงี้ย
ใครแบบ
อืม
หน้าแบบ
จิกกล้องแตก
ใคร อย่างเงี้ย คือหน้าแบบแบบเต็มมากทุกคน
เอ้ยแต่หน้าไม่ผ่าครึ่งนะ กูจำได้ว่าพี่โจกูผ่าครึ่งกูอยากจะต่อยหน้าเอ็มสักทีหนึ่ง อันนี้ถือว่าปรับปรุง
นี่นะ
อุ้ยยังแปลกๆเหมือนไม่ใช่ใครเลย
แล้ว พอใส่เสื้อสีน้ำเงินอะเหมือนพี่มินโฮมากกูบอกเลย
เออ
นี่
จริงๆ
จริง
นะทุกคนก็อันนี้เราก็จะเปิดมาดูกันเองนะ เพราะถ้าเกิดใครอยากรู้ที่มันใกล้กว่านี้ก็ไปซื้อค่ะ
ไปซื้อจะได้สนับสนุนใครนะทุกคนเขาอุตส่าห์แบบอยู่กับ SM มานานแล้วก็จะมีโซโล่เป็นของตัวเองอะ
เออจริง
SM มันได้แต่พูดไงมันพูดแล้วมันก็ไม่ทำไงอืมอยากจะซัดหน้าสักทีหนึ่ง
เรามาพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ นี่นะทุกคนก็คือแบบ
พี่โบมันทำอะไรอะ
หลังกล้องก็คือไม่ไหวแล้ว
อุ้ยรูปนี้สวย
เออจริงจริง
จริงจริงจริงฉีกแล้วติดฝาผนังเลยปะล่ะ
เอาแล้วแต่นะมึงข้างหลังก็เป็นใครเหมือนกันน่ะ
หยอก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  เออแล้วก็
เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนเซเว่น
หมด
หมด
เซนเนาะ
นี่รูปสุดท้ายคือรูปนี้นะทุกคน
ความอารมณ์อะ
อืม
จบ
มาต่อไปมาดูตัวนี้เนี่ย
ตัวยุ่งยากเนี่ยเออตัวยุ่งยากเนี่ยที่ต้องเรียกเพื่อนๆมาถ่ายกันในวันนี้นะทุกคน คือมันก็เหมือนเป็นปกเฉยๆแต่แม่งไม่แม็กไงทุกคนอ่ะกูให้มึงถือเลยโอ้โห อันนี้เป็นภาพใน MV นี่อืมแล้วเริ่มจากอันไหนอะต้องไม่ไม่อันนี้หน้าแรกนี่เดี๋ยวยับเดี๋ยวยับเออแต่มันต่อกันนี้นี่กูแต่แม่งมึงให้กูเปิดไงอะ E M กูไม่รู้คือแม่งให้เปิดจากด้านหลังให้สตีนไปยังทำไมอะมึงถือเลยเดี๋ยวกูเปิดทีละแผ่นเลยแล้วมึงโชว์
แผ่นแบบ
เออ
เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนอีกอันหนึ่งอ่ะ เนี่ยแล้วก็น้ำอ่ะ
อืมภาคต่อแบบ
คือมึงมึงจำไว้
เหมือนแบบ
เจอเซนนี้ดี
นะว่าหน้าไหนบ้าง อันนี้หน้าแรกอ่ะ
อะมาได้เอามา
เหี้ย
อ๋ออันนี้จมน้ำ
รีวิวบัมทีหนึ่งใช้คนเป็นร้อยคน
เออ
นี่นะทุกคน
เอาทีละแผ่น
รู้แต่ว่า
ตาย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 
โหแล้วอีกอันหนึ่งคือดูดิ
จมลงไปแล้วไงภาพใน
เชี่ยภาพคือแบบ
MV อะ
แผ่นที่สอง
ไม่ให้ดูแล้วกันภาพเนี้ย
โอ้โหห่วงค่ะโอ้โห
โอ
ห่วงแห้ละเป็นกูกูก็ห่วง
ด้านหลังหนักกว่านี้ค่ะทุกคนอยากดูไปซื้อเอง
อุ้ยอ่ะ
ด้านหลังดิ
เราไปเพื่อนเราดูต่อนะทุกคน
ทุกคนคะช่วยด้วยค่ะ เพื่อนเลือดกำเราไหลค่ะ
ก็เลยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบธรรมดา
อีคิดขโมย
ไม่ค่อยฟูมาก
อืม
อะแผ่นต่อไป
มึงดูมันดี มึงดูเพื่อนมึงด้วย มึงดูเพื่อนมึงมาทำอะไรอ่ะ
นี่แล้วก็แผ่นต่อไปก็เป็นอย่างนี้แบบนี้ คือมันจะมีหน้าหลังเลยนะ บอกเลยว่าบั้มใครคุ้มมาก ไปซื้อนะทุกคนไปซื้อเลย
ถูกด้านปะวะ
บั้มใครคุ้มจริงนะ ไม่อยากจะแบบแซว
เฮ้ยมันเหมือนในในในบั้ม
ในบั้ม
เออแต่
แต่เป็นแบบภาพใหญ่
เออแย่แล้วอะ
เออ
ใหญ่กว่าในตัวนั้นปะ
เอาไว้ติดกำแพงได้
เนี่ยแบบ
เออแบบมันออกมาเป็นโปสเตอร์ไง
แต่คือข้างหลังก็เป็นใครอ่ะ
เออ ก็คือมัน
ก็คือแบบ
ยากแล้ว
ติดยากแล้วตอนเนี้ย
เออ
กูต้องติดแบบกระจกอะแบบสองด้านอะไม่มองสองมุม
เออ แต่แม่งก็ติดแบบไอ้ที่มันแบบหมุนๆนะมัน
ติวติว
มันก็จะยากๆหน่อยนะทุกคน ก็คือวันนี้เราเกณฑ์เพื่อนมาเพื่อรีวิวบ้างไฟกันนะคะ
นี่แต่ตัวเนี้ยภาพใน MV ทุกคน ดูใน MV ก็ได้ทุกคน
อืมอื มไอ้แย่อืมอืม
ใครอุตส่าห์แบบเป็นแบบศิลปินเดี่ยวที่ทำลายสถิติใน SM เลยนะทุกคนจริง
จริงเหรอ
ยอดวิวขึ้นแบบปลุกปลังปลุกปลังอีแอลมันไม่มีอะไรทำทุกคนจริง ๆ แล้วอะ
แล้วก็คือแบบใครก็ทุกคนก็รู้ว่าแฟนคลับก็เยอะอยู่แล้วเปล่า
จริงอุ๊ยคิวคุณเอฟการ์ได้
นี่นะทุกคน
ถ่ายคลิปก่อนค่ะถ่ายคลิปก่อนค่ะเพื่อน ว้าว มีกี่ก้อนนะอยากนับจริง
หมด
โอ้โห
โอ้โห
ๆ อะไร
เฮ้ยระวัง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 
กูแบบว่า
เชี่ย Balenciaga ว่ะ
อะไรมาดูดิ
ชอบจังเลยคนใส่ Balenciaga เนี่ย ปิดไว้ก่อน ปิดขอบ Balen ก่อน ปิดขอบ Balen นี่นะทุกคน
กลัว กลัวเขาเรียกกลัวเขาเรียก
นี่แล้วก็อีกด้านเป็นเป็นอย่างนี้
เอามาเอามาโบดูเอง
โอเคหมดสำหรับเวอร์ X ไอเวอร์ Y นะทุกคนหมดแล้ว
แป๊บนึงดูก่อน
ต่อไปเวอร์ Z
รักจังผู้ชายหล่อ
นู่นนู่นอยู่อยู่ตรง ฝั่งนั้นไม่ใช่เหรอ
อยู่กับไอ้โบ
เวอร์แซดอยู่นี่ข้างหน้า
อ๋อนี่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 
นี่ต่อไปเวอร์ Z นะทุกคนเป็นเวอร์แซบมากเวอร์นี้บอกเลยว่ามันแซบจริง
เวทการไม่ทันโอ้ต้องเศร้าเนาะเป็นเบอร์อะไรเชี่ยกูจะลุ้นว่ะกูเพื่อนก็เตรียมเอาที่คาดหัวแล้วนะประเด็น
ๆ นี่นะทุกคนเวอร์เวอร์เวอร์ Y จะเป็น เอ้ยเออถูกละเวอร์
เวอร์แซด
Z เวอร์ Z
มั่วแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
บางทีก็รู้สึกตัวเองเป็นคนหัวใหญ่
เอาการ์ดอ่ะ
อยู่ในนี้ดิ
ไม่ทำร่วงรอบนี้ไม่ทำร่วงนะคะทุกคน
ไม่ทำร่วงก็หรือไม่ก็เยได้ไม่ให้นะทุกคน
อุ้ย
ใช่หรอ
ไม่ให้เหรอ
บ้า
ข้างหน้าเป้า
อยู่อยู่อยู่ในนี้ปะวะ
ค่อยๆหา
เออเอออยู่อยู่ในนี้แหละมั้ง
อ่าอ่า
เอ๊ะเอ๊ะกากูอยู่ไหนอะ
ไม่มี
เฮ้ยนี่ไงลงมาแล้ว
อยู่อยู่ข้างหลังสุดกูว่าแล้วเห็นข้างหลังสุดแต่มึงไม่มอง
เป็นสติกเกอร์
เฮ้ยสติกเกอร์
เดี๋ยวขอดูการ์ดก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยดูสติกเกอร์เอาให้นี่ไปก่อนเลย
ต้องไปติดคอมนั่นแหละ
เฮ้ยติดคอมเลยเหรอ ใครจะใช้ก่อนนะ
กูใช้คอมปกติอยู่แล้วไง
อ้าว
ไม่มี
ไม่มีการ์ดเหมือนเดิมไอ้โบมันขโมยการ์ดไปไหมเนี่ย
ไม่ มันแก่ไอแนนอะ
อ้าว
กันไม่มี มีแค่เดียวเหรอ
ไม่ได้ การไม่มีไม่ได้ มึงบ้าปะเนี่ย
เดี๋ยวลองสั่นๆออกมาดิ
เฮ้ยนี่ไงกูเจอแล้วโอ้โห
เชี่ยขอให้ได้ขอให้ได้การ์ดขอให้ได้การ์ดที่มันแบบ
น้องหลืบไว้อยู่อ่ะ ไม่ซ้ำอ่ะ
ที่
เออ
เออ ไม่ซ้ำอ่ะ
ห้าสี่สาม
อยากได้กูกูมีการ์ดที่กูอยากได้อยู่ไงตอนเนี้ย
สองสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบรู้อะไรวะ
เฮ้ยน้องน้อง
วิ อยากได้อันการ์ดนี้ที่ที่แนน
การนี้คือน่ารักมากเลยเห็นไหม
ที่แนนอยากได้มากที่สุดใน
น่ารัก
ใช่เพราะว่าการนี้น่ารักมากนะเอาดีๆ
ในของใคร เพราะว่าแนนแนน ship เป็นแบบเป็นโพน้องไงแต่ไม่ได้ ship ใครโพน้องนะ
น่ารักมาก
แต่แบบ
อยากให้เป็นน้องอ่ะเออ
แต่เขาเรียกว่าอะไรเอออยากเป็นน้องอะแต่คือคิด ship ว่าเป็นโพผัวนี่แหละเพราะว่ารูปรูปรูปน้องไม่ได้
น่ารักมากอีดอก
น่ารัก
แล้วก็นี่ก็ bubble นะทุกคน
น้องมีเก๋า
กูขอแบบ
เชี่ย
แป๊บหนึ่ง
เออ
โอ้
โอ้โอ้
โอ้ยดี
น้องแบบเรืองแสงอะทุกคน
ย โอ้ยเฮียถ้าเกิดมันขาดทำไงวะ
มึงก็ร้องไห้ไปมันไม่มีอะไรยากเลย
เออมึงร้องไห้อะ
อ่ะมึงช่วยเถอะหน่อย
อ่ะ
โอ้โหจับเป็นแบบ
เออพระไตรอะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ย
เราปิดไฟไหม
เราเออเราเราไป
บ้า
มันเรืองแสงอ่ะ
ไม่ก็มันภาพเขาเป็นแบบนี้
มึงภาพมันแค่เรืองแสง
ก็เผื่อไงมึงมันอาจจะได้ก็ได้
ลองดูไหมลองดูลอง
เราลองก็ได้ลองก็ได้เออลอง
เออลอง
ดูอ่ะ
ก็ได้
ดู
มันคือสิ่งที่น่ารัก
แป๊บนึงนะทุกคนนะแป๊บนึงนะ
ห้าสี่สามสอง
สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงลองปิดลองลองคอมดิแล้วว่าแสงมันมา
โอ้โห ไม่เห็นเรืองแสงตรง
ไม่แสงจากคอมอ่ะ
จากคอมนะ
กูว่าแสงจากคอม
แล้วสวยลองลองเปิด
นี่คือการรีวิวบ้านแบบมืดๆนะทุกคน
แล้วก็หันแสง
ช่วง
ได้นะเออ
ล่าท้าผี
อี
ตึงตึงเขารู้หมดเลยว่าคุณดูอะไรบ้างไอ้เหี้ยช่วง
เออ นี
เออ ดี่ได้
สวย
ประสบการณ์คนหัวลุก โอเคเปิดไฟทีมงาน
ได้ค่าตัวไหมคะ
ไม่
โอเคนะทุกคน อ่า
รอไฟสักแป๊บ
เออ
เอ
โอเค กลับมาสู่โหมดปกติ เออเปิดไงนะเอาเปิดไงหน้าแรก
เออเอา
อุ้ย
เชี่ย
ของจริงว่ะ
นั่นแรกก็แบบเซ็นเซอร์
เอาเอาการ์ดเอาการ์ดปิดเออ
ใส่ใส่ร้านเลยจ้า
เซนเซอร์เยี่ย
ใส่ร้านว่าไปเลย
คือหน้าแรกคือดีมากทุกคน
โอ้ดีจริง
เปิดมาคือเกือบตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูสักสองวิหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
สองสาม อึ๊บคือดีมากทุกคน โอเคอ่ะ
ห่วงห่วงมาก บอกเลยห่วงมาก
โอ้เซนโอ้
โอ้ จะบอกว่าเวอร์อะเห็นบ้างบอกแล้วเวอร์แซคือมันแซ่บมาก คือซื้อแล้วคุ้มสุดเลยเวอร์แซถ้าสมมติใครแบบมีงบประมาณน้อยแนะนำเวอร์แซนะทุกคน
แค่หน้าปกก็ใช่แล้ว
กินขาด
อืม
ทุกคนมันดีมาก
ดีมาก
คือแบบ
โอ
เชื่อเอ้ยนี่แผ่นหลังดูได้อะอะเดี๋ยวให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยนี่
้ อะ
แผ่นหลังเหมือนไม่ได้แบบไม่ได้แบบทาทาสีเรืองแสงมันเลยแบบไม่เท่าไหร่
นะ อืม
แต่เขาก็เห็นในนี้อยู่นะ
เออ
แต่แต่แต่ไม่เห็นรายละเอียดไงโอ้โห
เออ มันในแบบเล็กๆน้อยๆไง
เราเปิดให้เขาดู
มั่วเกินไป
เราเปิดให้เขาดู
ห่วงอ่ะ
เชี่ย
โอ้ยดีเนาะอารมณ์เหมือนคล้ายๆ
ดีดีดี
อันนี้นี่นี่นี่ให้ดูได้นี่ให้ดูได้
บ้างไอ้นะเพลงแบบจีดีอ่ะเพลงไอ้นั่นอ่ะ
เออ
สามีกูเหมือนกันจีดีอ่ะ
เออเนอะอืม
ตอนนี้เขามีเจ้าของแล้ว
เออมีของ
อย่ามาพูดให้เจ็บช้ำน้ำใจ
อุ้ยรูปนี้ดีมากอ่ะ
หัวเราะหน้าตบมาก เราต้องเจอกันสักตั้งไหมแนนอัมพา
อืม เชี่ย
เราทำเหมือนเขาไม่เท่เลยเว้ยเราทำเหมือนสกปรก
มันดูสกปรกไงกูเลยทำแค่นี้ไว้พอ
เออกูก็ทำแค่นี้ ถ้าเกิดเราทำข้างในจริงๆอะออกมาน้ำลายเราจะยืดออกมาเลยทุกคน นะมันแบบมันแบบโอ้โ
โอ
แล้ว
ห
้
โอ้โห
อย่างกับพญาสิงโตอ่ะ
อีแย่อะเชี่ย
เขาใส่อันนี้ป่ะเหมือนฟันฟัน
เชี่ย
อุ้ยมีขนจักรแลด้วยอ่ะ
ที่มันแบบอันนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ใครมีขนจักรแลเขาไม่โกนหมด
คนจักรแลนิดหน่อยๆโอเค ผู้ชาย
ใช่ไหม
ใช่
อืม
ดี
ดีเนอะ
ปกติ SM มันไม่ชอบให้ผู้ชายโกนขนหมด
แล้วคือแบบ เราเห็นเนื้อแบบสีเนื้อจริง
แต่น้องเต้นหมดเลยนะ
ๆ อ่ะ
น้องเต้นเกลี้ยง
น้องเต็นคือเขาไม่มีลูกกระเดือกด้วยมึงประเด็นมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
เกลี้ยงเลยนะ เท่มากอีดอกอุ้ยรูปน่ารักเขาเป็นตลกหรือเปล่าวะ
ของจริงอ่ะ
เขามันเป็นแบบ
แอบแบบนิดๆแอบแบบนิด
แบบนะแบบนะ
แต่มันมีเสียงเข้าไปในกล้องนะว่ามันพูดอยู่ใกล้
หนึ่งสองสามสี่
เซนเซอร์ตีตีตี
คือแบบคือมันโอ้โห
ๆดีโอ้ ดีมา
คือแบบมันดีมากทุกคนดูดิ
ก กลัวคนเห็นอะเนาะ
มันดีมาก คือแบบบอกเลยว่าเบอร์นี้เบอร์ Z ใช่ไหม
ใช่
เบอร์ Z บัมบัมใครเบอร์ Z ไปตาม
แซดซีบ้าทุกคน
เชี่ยซีบรามาลาย
เกิดเป็นม้าให้เธอขี่
L อุ้ยเขาหมายถึง XOL ปะวะ
จะเป็นไม้เธอขี่แล้วนะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรกูเชื่อมเอง L ที่แปลว่า XOL ทุกคน
เชี่ย
ดีมาก ตรงกลางเหรอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอยากดูอันนี้เลยอ่ะ
อุ้ย รูปนี้สวยรูปนี้สวย
อยากดูอันนี้เลยที่มันปุ๊บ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 มึงต้องเปิดให้เป็นนะ
เออเออเออเปิดยากอยู่อ่ะอุ้ย
ก็ลองเนี่ยมีเรามีสี่คนใช่ไหมเราก็ลองเปิดว่าใครเปิดได้ดีสุด
โอ้คลิปกูโคตรนาน
อันนี้ก็ปกติตรงกลางไม่มีอะไรทุกคน
เออเนื้อเพลง
นะ
เปิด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 ซีดีซีดี
กูว่าแม่งดำเหมือนเดิม
เออเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะเลยทุกคน
เออดำเหมือนเดิม เป๊ะ
แต่ภาพตรงนี้ไม่เหมือน
อืมไม่เป็นไรหรอก
ใช่ปะ
แต่จริง
อ๋อ อันนี้เป็นแบบฉากตอนเขาเต้นอะ
ชอบจัง ภาพ ภาพมันเบลอ
อันนี้เป็นแบบปุ๊บ
ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนมุก
เออภาพมันเบลอ
เขา
เสี่ยว
เขาโอ้โห
โอ้
กูว่าภาพมัน
เบอร์จริงเบอร์จริง
เบอร์เบอร์เบอร์
ไม่เขาเล่นแสงเขาเล่นแสงค่ะยูเขาเล่นแสง
เบอร์
ใครเนี่ยใครเนี่ยเบอร์จริง
เขาเล่นแสง
ใครใครแบบใครอ่ะ
นี่ไงมันจะมาเชื่อมกับอันนี้ไง เพราะมันเป็นภาพตัดต่อเขาจะเชื่อมเชื่อมบั้มกัน
ใช่
ดีเนาะ
ข้างหลังเราก็จะเปิดให้ดูรัวๆเพราะว่ามันเปิดได้โอ้
ดีน่าสนใจ
รูปแบบคือบ้ามใครคือคุ้มมากอะได้เห็นใครแบบ
ใคร
เชี่ยอุ้ย
โอ้ดี หล่อมาก
ไหปลาร้าน้อยๆ ชอบอ่ะ
ไอ้กินในของเผ็ดวะ
โอ
เชี่ย
้
เชี่ย ใครคือของเผ็ดวะ
ใครคือใครคือของเผ็ดแซ่บจริง
อ่ะปิดไปเลยนี่
หน้านี้คือห้ามดู หน้านี้คือห้ามดูเด็ดขาดค่ะ
ใครคือแบบของดีอ่ะ
เซ็นเซอร์ด้วยนะห้ามเห็นเลย
โอ้โห
แน่เลยจ้า
ไม่ให้ดูค่ะ
เราก็จะข้ามไปเลย
เราก็จะข้ามไปเลยอุ้ยมึงข้ามแบบสามสี่ใบอะโหเราก็จะไม่ให้ดูด้วย
โอ้ คุณก็จะเห็นแค่หน้านี้ค่ะ
ดีมา ก
โอ้
เชี่ยเราโอ้โ
ก็ฉากนี้
ก็นี้
ห
คือเต้นโอ๊ยทำไมทำ
เหอะ ทำไมทำท่าอย่างนี้อ่ะ
อย่า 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 อย่ามาก อย่าทำท่านี้มาก มัน มันมันไม่ดีต่อใจ
โอ้
เชี่ยกูชอบเขาอะ
เช็ดชอบ
ใครก็
ชอบ
จริง
ชอบ
ชอบแบบชอบแบบชอบจริงๆอะอุ้ย
ขนลุกหัวโอ้
ปวดขี้เปล่า
ดูที่ว่า
เขารอ
อ๋อนี่ภาพเล็กๆอะเดี๋ยวๆๆเป็นภาพแบบตอนเขาเต้นอะไรอย่างเงี้ยทุก
ชอบเล็กๆแหละ
ตะมุตะมิ
คน
อนาคตฉันจะไปทำงาน SM
มึงไปคนเดียวนะกูไปทำบิ๊กดีกว่า
เออมึงไปคนเดียวเลยนะ
เฮียกว่ามึงจะได้ทำงานใครก็น่าจะมีลูกแล้วแหละตอนนั้นอะ
โหดร้ายมาก
หมด
แล้วก็หมด
จะหมดหมดแล้ว
หมดแล้วโอเครูปสุดท้ายก็ให้ดูได้ไม่เห็นอะไร เห็นแค่แวบๆพอหอมปากหอมคอ แล้วคือในเนี้ยมีรูปที่โป๊กว่านี้อีกนะทุกคน อันนี้คือของ
จริงโปจริงโปจริง
แค่หอมปากหอมคออะ
ไม่แต่ปกติใครคือขึ้นชื่ออยู่แล้วใช่ใครคือขึ้นชื่ออยู่แล้วเราแบบ อันนี้คือภาพเหมือนภาพในนั้นอะแต่แบบ
เป็นแบบ size โปสเตอร์อะ
ใช่เนี่ยรูปแรกเปิดมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ก็แค่ประมาณเนี้ยทุกคน
เออ
อะอันนี้เดี๋ยวเราก็รีวิวไปเร็วๆเลยนะ เพราะว่าเราเห็นกันแล้วเนาะ
ไม่เห็น
มันเป็นยังไงเนี่ย
มันโปร
มันโปรอ่ะ
โอ้โหทำไมมันโป๊ขนาดนี้วะทุกคน
นี่ไงเริ่มเป็นแบบฉากโปรแล้วก็ไม่จริง ๆ ที่ไม่ได้อยากไม่ให้ดูเว้ยเดี๋ยวแบบ YouTube มัน
พร้อมเซ็นเซอร์ค่ะ
ใช่ YouTube มันจะแบนไง
YouTube มันแบน
เดี๋ยวจะเป็นแบบแดงๆนะ
เดี๋ยวเซ็นเซอร์แบบน่ารักน่ารัก
เดี๋ยวจะแดงนะ
คือ YouTube มันจะแบนไงทุกคนถ้าเกิดมัน
หน้าไหนนะ ดูหน้า
หมดแล้วนี่
โป๊กันไปอะ เออ อะ ดูได้แค่หน้านี้หน้าหลังดูไม่ได้เนาะ
อืมใช่
บัวดูทอง
ดูด้านนี้
เดี๋ยวเราจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะคะทุกคน
ใช่ เพราะว่า
ทำถูด้านปะวะ
เราแบบเราเราไม่อยากให้
อ่าดูด้านนี้
YouTube มันแบนไง
บัวมองเป็นอย่างนี้กูทำถูด้านปะวะ
เราจะเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะทุกคน
กลัวมั่วลงเลยสิบบาท
มึงพนันเหรอไม่ได้ดิ
นะอันนี้ยังพอดูได้อยู่เนาะ
เออ อันนี้เป็นใน MV นี่ ที่แบบใส่ชุดฟ้าเหมือนกูอะแบบเป็นแฟนกันไง
ตกใจหมด
คือแบบเห็นปะก็ไม่อยากจะพูดวันนั้นก็ใส่ชุดนี้
พอพอพออ่าอ่าพอพอข้ามข้ามข้าม
คำสุดท้าย
ก็ยังมีอีก อ๋อหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ อันนี้ดูได้ปกตินะทุกคน
ถูกถูกถูก
หล่ออ่ะอ้อย
โอ้ตายตาย
คนนั้นหล่อจังเลย
โอ้ตายตายตาย โอ้ตายตายมาเป็นลอนเลย
เอาแค่ลอนๆนะทุกคน
มันเป็นรอน
ก็เนี่ยทุกคนคุณทุกคนก็น่าจะเห็น
โอเค
ก็แค่ประมาณเนี้ยทุกคน
แล้วนะ คือเราอยากให้ทุกคนเห็นหน้าใครจะชัดโฟกัสที่หน้าใครค่ะ
ชุดเนี้ยสวย
จริงจริงชุดนี้สวยหมดแล้วปะ
โอ้สวยจริง
แล้วคือแบบใส่คอหอยปลอกอะทุกคน
อันนี้คือเราให้ดูได้เต็มที่เลยนะไม่ห่วงค่ะ
แบบเกือบปิดรองเท้าอีกทีหนึ่งอะทุกคนแบบยาวมากชุด
โอ้
บัมสุดท้ายกัน
ยจบเลย
เย
เป็นอันเนี้ยเวอร์ฟิลบุ๊กปะ
้
อืมอืมอืมอะไรไม่รู้ว่าอ่านอ่านไม่ออกอะ
ชื่ออะไรวะ นี่เป็นตัว bubble ไม่ต้องโชว์หรอก ไปไหนแล้วอะ
ไปไหนแล้วมี
มีสิ
นี่นี่ไงนี่ไงกูเห็นแล้วกูเห็นที่โผล่แล้วกูเห็นที่โผล่แล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็น กูเอ้ยมันการเปิดไพ่เปิดอะไรวะเมื่อกี้พูดผิดอะกูให้มึงเป็นคนอันนี้แล้วอุ๊ยอันนี้ตัวโป๊สแบบ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไร
นี่ข้างหลังน่ารักมากเลยนะ อันนี้คือเราปิดไว้เรายังไม่เห็นนะทุกคน
หมดยังหมดยังหมดยัง
หนึ่งสองสาม
อุ้ยเซตชุดเดียวกันชุดเดียว
อุ้ยน่ารัก อุ้ยเซนนี่กูชอบกูเอ้ยน่ารักทำไมฉันโชคดีจังเลยเนี่ยฉันฉันแก่คือฉันโชคดีมาก
อ่าอันนี้ก็เป็นของของสุ่มเหมือนกัน เป็นรูปโปสเตอร์
รอ
เอ้ยโปสการ์ด โปสอะไรวะ
เพิ่งเห็นวันนี้สุ่มด้วย
โปสอะไรสักอย่างอะเขาเรียกว่าโปสอะไร photocard
photocard เหรอ
ไม่ photocard มันจะเป็นไซส์นั้น
โปสการ์ด
เออโปสการ์ด
มันก็พูดถูกแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่
หนึ่ง
เออว่ะ
แรก
หนึ่งสอง
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุ่มเหมือนกัน
สาม
เหมือนตอนที่กูสุ่มได้
โห
หล่อ
ได้พี่
น่ารัก
มาก
เฉินนะ
อะ
หล่อมากขาวดำคือดีมาก
เชื่อแต่คือ
ภาพสีอีกหนึ่ง
ยังไงกูก็ต้องสุ่มได้ใครอยู่แล้วอะถ้าเกิดสุ่มออกมาได้คนอื่นคือกูงอนอะอันนี้แผ่นซีดี
แต่ดีแบบ
จะแบบเป็นแบบใหม่นะมันไม่ได้เป็นตารางตารางโอ้โหด้วยอะไรยากแล้วพร้อมไหมคะแนนเอาละแล้วกูจะเปิดไงให้ทุกคนเห็นนะเปิดด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยเปิดให้ทุกคนค่อยหันด้านนี้ ไม่ใช่มันต้องเปิดแบบเร็วๆอ๋อแบบมันต้องเปิดเร็วๆโอ้โหใครทำได้อยู่อะที่เขาทำอย่างเงี้ยเขากรีดกรีดจมูกแล้ว
กูไม่ได้แล้ว
ไม่ได้หรอกมึงก็ไม่เห็นเลย
ไอ้โบมันทำเป็นไหม
มันเปิดจากด้านไหนด้านนี้เหรอ
เออมันเป็นไหม
เปิดจากหน้านี้หน้าแรก
เออ เปิดจากหน้าแรกอะเออ
หนึ่งสองสาม
สองสามโบไม่ไม่เห็นอะไรเลยโบโบต้องเปิดกว้างกว่านี้นิดนึง
ไม่เห็นเลย ทำไมมันทำได้กันได้ไงวะ
หนึ่งสอง
ใครยังทำได้เลย โอ้โห
โอ้
หน้าของกูอีก
เราขอโทษนะทุกคนเราทำไม่ได้
คือเนี่ยมันมันมันต้องเปิดแบบทีทีอย่างเงี้ยทุกคนอย่างเงี้ยเว้ยอันนี้จับไปก่อนนะอย่างเงี้ย
เรารู้สึกไม่ได้จริง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไม่ไปไม่ไป
กูถนัดแต่ด้านนี้อ่ะ ถ้าเปิดแบบเนี้ยเออเหมือนหนังสือเรียนอ่ะทำให้ได้
มันต้องเปิดอีกข้างหนึ่งไง
มันมันไม่เห็นอะไรเลยว่ะ
แต่นี่มันเป็นด้านหลังอ่ะ
มันจะเป็นฉากที่เขาเต้นอะโอ้ยช้าแล้วไม่ใช่กูจะดูว่าเขาเริ่มจากตรงไหนจริงๆเปล่าอืมจริงๆแล้วเริ่มจากตรงนี้ มันเปิดยากอะทุกคน เขาไว้ผิดฝั่งอะเหมือนเขาให้เราดูคนเดียวอะใช่มันเหมาะกับคนคนเดียว เออเนี่ยเนี่ยเต้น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 อะคือคนอื่นดูไม่ได้ต้องแบบนั่งดูใกล้ๆอะต้องเก็บ teaser ทีหลัง ขอลองเปิดหน่อยดิ
ต้องเก็บแบบภาพที่หลังเหรอ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใครเขาจะเต้นไปด้วยเห็นปะ
เออ
มันมันเปิดอย่างเงี้ย
ทุกคนไปดูใน MV ไหม
อืมอืมอีแย่อืมอืมอีแย่อืมอืมอาเซเซถ้าติดหรือกติดเรื่องนี้ก็ต่อยหน้าเลย
อุ๊ยแต่ภาพเมื่อกี้ภาพหนึ่งใครหล่อมาก
นี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อ้าว
เห็นปะ
โอ้ย
จบ
จบค่ะ
อ่านรีวิวมาดูกันแล้วอ่ะ
เก็บ insert ไม่ใช่เหรอมึงก็ชอบเรียกกิจีเซอร์ที่อะไรนะ
เออ insert insert แล้วก็งงนั่นแหละทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับบัมใครเนาะ
เออ
เดี๋ยวเหลือเวอร์อีกเวอร์เอก
เวอร์เวอร์เอ็กถูกแล้ว
เวอร์เอ็กอีกเวอร์หนึ่งก็คือจะได้ข่าวมานะอ่าให้เขาเปิดไปก่อน
ไม่ได้ไม่ติด
มันไม่ได้ไม่ติดอ่ะ
คือตอนเนี้ย
มันลมมันไม่ถนัด
คือมึงต้องเป็นคน คนถ่ายแล้วอีกคนหนึ่งอะถ่ายถ่ายถ่ายกล้องไว้ให้อะ
มันถนัดแค่ด้านนี้อ่ะ ด้านเนี้ย เออ ด้านเนี้ยคือใช่แต่ว่าด้าน
อืมเดี๋ยวเราค่อยถ่ายให้ดู
เออเดี๋ยว เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะทุกคนก็คือเราก็จะบอกว่า บัมที่สยามอ่ะ ท้ายเดือนมีนาเวอร์เอ็กเขาจะเข้าเนาะที่เขาพูดกับเราอ่ะ
ปลายเมษาเปล่า
ไม่รู้อ่ะน่าน่า
กลางกลาง
เออกลาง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 ๆปีอ่ะไม่รู้อ่ะทุกคนถ้าเกิดมันเข้าอ่ะเราก็จะมาถ่ายให้ดูนะ
กลาง ไม่รู้อะ
แล้วก็ฝากด้วยนะ ฝากทุกคนอวยพรให้ซื้อบัมใครทัน กับมีโปสเตอร์ด้วยนะทุกคนสาธุ
มันเคยไม่มีโปสเตอร์เหรอ
ก็นี่แหละ
ไอเนี่ยมาซื้อไม่ได้ซื้อโปสเตอร์
อ๋อ
แล้วคือแบบพอไปดูร้านที่สยามคือไม่มีโปสเตอร์อีก
แล้วโปสเตอร์ไม่มีของเขาเหรอ
โอ้ไม่รู้อ่ะ
SM มันเป็นประสาทมันไม่ใส่ไว้ในบั้ม
นั่นแหละนะทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับบัมใคร
อืม
เดี๋ยวเราก็ดูต่อไปว่าเราจะเปิดของใคร
อ่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบก็ลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ไอ้สัส
กด subscribe ด้วยนะ
อืม